Troll Hunter ฉายในปี 2010 คนล่ายักษ์ หนังตื่นเต้นแนวผจญภัย found footage ที่จะทำให้เห็นว่าคติความเชื่อเรื่องเล่าที่เป็นข้อมูลทางคติชนวิทยาประจำถิ่น หากนำมาเล่าดีๆ ใส่สีเติมแสงนิดหน่อยก็จะสร้างความสนุกหรรษาได้ไม่น้อยเลยทีเดียว เรื่องราวของ Troll Hunter จะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมรับฟังจากรีวิวนี้ได้เลยครับ Troll Hunter ฉายในปี 2010 ในชื่อภาษาไทย คนล่ายักษ์ เราถึงทีมนักศึกษาถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับการต่อต้านการล่าหมี พวกเขาแอบตามถ่ายชีวิตชายคนหนึ่งที่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพรานล่าหมี จนเมื่อทีมงานตามชายคนนั้นไปยังป่าแห่งหนึ่งจึงรู้ว่าชายคนนั้นไม่ได้เป็นพรานล่าหมีแต่อย่างใด แต่เขาเป็นคนล่าเจ้าโทรสัตว์ประหลาดยักษ์ในตำนานของชาวนอร์เวย์แล้วพวกเขาก็ขอชายคนนั้นติดตามไปด้วยเพื่อถ่ายทำการล่าโทรด้วย จากนั้นพวกเขาก็รู้ว่าโทรนั้นมีจริงและมันไม่ได้ใจดี มันพร้อมที่จะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ลุกล้ำเขตแดนของมันด้วยพละกำลังอันมหาศาล ทุกคนที่ย่างกรายเข้าไปจะไม่ได้ตายดีในสภาพที่เหลือดี และนั่นมันทำให้พวกเขารู้ว่าสิ่งที่พวกเขาตามชายคนนี้ไปคือการคิดผิด เรื่องราวของ Troll Hunter คนล่ายักษ์จะเป็นยังไงต่อไป ก็ขอให้ทุกท่านไปติดตามชมภาพยนตร์เรื่องนี้ดูกันต่อเอาเองได้เลยนะครับ หากขึ้นชื่อว่าเป็นหนังแนว found footage นะฮะก็รับรองความปวดหัวได้เลยครับ แต่เรื่องนี้นะฮะกล้องนั้นมันส่ายน้อยตามความจำเป็นนะฮะหากจะส่ายมากก็เฉพาะตอนที่ถ่ายตอนวิ่งหนีเท่านั้น มุมกล้องค่อนข้างที่จะมีความชัดนะครับ ภาพกลางคืนนั้นก็มองได้เห็นชัดนะฮะผ่านกล้องแบบ night shot ที่ไม่ได้ดูยากเกินไปนะครับก็เอาเป็นว่าหนังเรื่อง Troll Hunter เนี่ยมีภาพที่ค่อนข้างดูง่ายกว่าหนังแนว found footage เรื่องอื่นพอสมควรเลยนะครับ เนื้อเรื่องนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะก็เป็นเพียงแค่เฉพาะคนกลุ่มหนึ่งที่เข้าไปถ่ายทำการล่าโทรเท่านั้นฮะเนื้อเรื่องนั้นไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นไม่ได้น่ากลัวมากนักไม่ได้มีการสยองขวัญใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับโทรก็ค่อนข้างที่จะดูแบบธรรมดากราฟิกนั้นก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนักเน้นการผจญภัยและการเรียนรู้เรื่องราวของโทรนะครับก็นับว่าเป็นหนังที่ดูสนุกเพลิดเพลินไปกับการเล่าเรื่องก็ถือว่าให้ดูแล้วผ่านไปได้ไม่เลวร้ายอะไรนักครับส่วนฉากที่เขาทำให้เราออกมาดูโหดนั้นมันก็โหดจริงพอสมควรนะฮะและแม้ว่าเทคนิคพิเศษในการสร้างโทรน่ะมันจะไม่ได้มีอะไรมากมายนักแต่ก็ถือว่าภาพรวมนะฮะออกมานั้นไม่ค่อยแย่สักเท่าไหร่นะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะฮะผมรู้สึกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ใช้วัตถุดิบที่มีค่าที่สุดอย่างหนึ่งของชาวนอร์เวย์ก็คือคติความเชื่อและเรื่องเล่าของโทรที่ปรากฏอยู่ในเทพปกรณัมของนอร์เวย์นะฮะและมันก็ได้แพร่กระจายในเชิงคติชนวิทยาแถบสแกนดิเนเวียนะฮะมาใช้ในหนังได้ค่อนข้างมีประสิทธิภาพพอสมควรเลยครับก็นับว่านะฮะโทรอมนุษย์ในตำนานที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและสามารถขายได้ในโลกของงานวรรณกรรมเรื่องเล่าและภาพยนตร์หลายต่อหลายเรื่องนะฮะมาจนถึงทุกวันนี้ก็นับว่าโทรก็คือหนึ่งในทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุดอย่างหนึ่งของชาวนอร์เวย์ก็ว่าได้ครับ ซึ่งในภาพยนตร์นะฮะจะเห็นได้ว่าก็มีการนำเสนอว่าในนอร์เวย์เนี่ยนะฮะก็มีหน่วยงานของรัฐที่ออกมาดูแลเรื่องโทรโดยเฉพาะมีการควบคุมดูแลการแบ่งเขตที่อยู่อาศัยซึ่งกันและกันนะฮะและก็ป้องกันนั้นไม่ให้โทรนั้นออกมารุกรานชาวบ้านก็คือการไล่กินปศุสัตว์ของชาวบ้านนั่นแหละนะครับทั้งยังบอกเอาไว้ว่านะฮะโทรก็คือผู้ที่ไม่ได้เข้ารีตในศาสนาคริสต์ไม่เชื่อพระเจ้าฮะหากใครไม่นับถือพระเจ้าหรือไม่เป็นคริสเตียนก็จะมีปฏิกิริยาจึงกลายเป็นโทรนะฮะในหนังยังบอกว่าโทรนั้นไม่ชอบแสง UV ซึ่งถ้าหากเป็นโทรแก่เมื่อถูกแสงแล้วนะฮะมันก็จะกลายเป็นหินทันทีหากเป็นโทรวัยรุ่นนะครับร่างมันก็จะระเบิดกลุ่มนักล่าโทรนะฮะจะล่าโทรที่ล้ำเขตแดนมนุษย์เท่านั้นนะครับไม่ได้เข้าไปยุ่มย่ามเขตแดนของโทรนักนั่นก็หมายความว่ามันคือการเคารพทางคติความเชื่อของผู้คนแต่ดั้งเดิมของชาวนอร์เวย์สืบเนื่องมาถึงปัจจุบันนั่นเองแหละนะครับ ซึ่งหัวหน้าทีมล่าโทรนั้นได้เล่าเรื่องราวของโทรให้กับทีมถ่ายทำได้ฟังนะฮะสอนเรื่องราวเกี่ยวกับโทรทุกเรื่องในที่นี้ก็เป็นการแสดงว่าผู้คนหรือชุมชนนะฮะก็ไม่อาจหลีกหนีเรื่องราวเรื่องเล่าและตำนานที่เป็นของพื้นเมืองได้เลยนะครับ ก็จะขอกล่าวโดยสรุปแบบนี้เลยแล้วกันนะครับว่าไอชุมชนหรือเมืองนะฮะจะดำรงอยู่ได้นั้นมันก็ต้องมีคติชนวิทยานะครับเป็นตัวขับเคลื่อนให้ชุมชนนั้นดำเนินไปได้นะฮะนอกจากนี้คติชนนั้นก็ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการควบคุมผู้คนนะครับให้อยู่ในกฎอยู่ในกรอบในระเบียบนะฮะให้รู้จักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและธรรมชาติก็เพื่อให้พวกเรานั้นได้อยู่ร่วมกับธรรมชาติไปอย่างยาวนานนั่นเองแหละนะครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ Troll Hunter คนล่ายักษ์เอาไว้ที่ 6 เต็ม 10 คะแนนครับ หากคุณชอบการรีวิวของเราก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิปกดติดตามช่องและก็กดกระดิ่งนะฮะนอกจากนี้เรายังได้เพิ่มปุ่มขอบคุณนะครับเอาไว้ให้ทุกท่านที่ต้องการจะสนับสนุนช่องของเราเป็นพิเศษนะครับก็สามารถเลือกกดได้ตามใจชอบของแต่ละท่านตามสะดวกเลยนะครับสวัสดีครับ